อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้หนูจะมาทดลองทอร์นาโดในขวดน้ำนะครับ อุปกรณ์ก็ง่ายมาก ใช้ขวดน้ำเหมือนกันสองใบ ใช้สกอตเทปถ้าไม่มีสกอตเทปก็ใช้เชือกหรือถุงพลาสติกก็ได้นะครับ ให้ผู้ก็เจาะรูฝาได้นะครับ แต่ต้องให้ผู้ปกครองใส่นะครับอย่าลืมใส่น้ำเข้าไปด้วยนะครับ คือวิธีการทำนะครับ ก็คือเอาขวดมาที่เหมือนกันนะครับ ใส่น้ำเข้าไป ใส่แค่ขวดเดียวนะครับหลังจากนั้น จะใส่เอาวงแหวนใช้ก็ได้นะครับ หรือนำฝามาเจาะรูนะครับ ถ้าเป็นเด็กๆให้ผู้ปกครองเจาะให้นะครับหลังจากนั้นหาสกอตเทปมาพันถ้าไม่มีสกอตเทปใช้ถุงเอาเชือกมามัดด้วยก็ได้นะครับ มาลองกัน สาม สอง หนึ่ง มาแล้วครับทอร์นาโด คือเนี่ยแบบเนี้ยแรกๆมันยังไม่มีอากาศมาเปิดทางให้สักพักพอเราหมุนใช่ไหมอากาศมันมาแล้วสักพักอ่ะมันก็เปิดทางให้น้ำด้านบนไหลเข้ามา อากาศเข้าไปแทนที่น้ำนะครับทำให้น้ำมันออกมาบวกกับการเขย่าของเราด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็เลยมันเหมือนแรงเขย่าของเราเหมือนทอร์นาโด มันก็เลยเกิดขึ้นเป็นแรงทอร์นาโดนะครับ ถ้าใส่อะไรเข้าไปมันก็เหมือนกับการที่ว่ามีทอร์นาโดจริงๆมานะครับผม นี่นะครับพายุทอร์นาโด แล้วมันก็จะไปอยู่ด้านใต้แล้วเราเล่นซ้ำได้ทั้งวันก็ยังได้เลยนะครับ บ๊ายบาย เพื่อนๆก็ลองไปทำกันเองได้นะครับ ของในบ้านนะครับ นี่นะครับ บ๊ายบาย